ไม่มีความละอายเลยเหรอ ไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าเลยเหรอ เคารพเพียงพระอาจารย์รูปนั้นรูปนี้แค่นี้เหรอ นี่เลยความแตกแยกสามัคคีไง เขาไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าเลยนะ เขาเคารพพระอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ของเขาอ่ะ นี้แหละต้นตอแห่งการแตกแยกสามัคคีต้นตอแห่งการทำลายศาสนา ถ้าพระเคารพพระพุทธเจ้า คือเคารพธรรมเคารพวินัยอุบาสกอุบาสิกาเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระวินัย เคารพพระธรรมพระวินัยไม่แตกแยกสามัคคีนะทำไมต้องสายนั้นสายนี้ด้วย หลวงปู่ไม่อยากได้ยินได้ฟังเลยนะมันก็แตกแยกกันอย่างนี้แหละ อาจารย์ผมพาทำมานั่นเห็นไหมล่ะ อาจารย์ผมพาจับจ่ายใช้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 ฉอยเงินทองนี่อาจารย์ผมพาใช้โทรศัพท์นี่อาจารย์ผมพามีเมียนี่อาจารย์ผมพาเทศแหล่เทศเสียงนี่ อาจารย์ผมพาไปกราบฤาษีนี่อาจารย์ผมพาไปกราบพญานาคนี่อาจารย์ผม พาไอ้ทำเครื่องรางของขลังขายนี่ ผมก็ทำมาอย่างนี้อาจารย์ผมพาสักดิงสักลายผมก็ทำมาอย่างนี้ มีอะไรไหมนี่ดูที่เขาพูด ถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่มใหญ่ รวมพลังใหญ่ เพื่อทำลายพระพุทธศาสนาทำลายพระดีผู้ที่ อยู่ในธรรมในวินัย ถึงระดับนั้น ให้หลวงปู่ตายซะ หลวงปู่ไม่ขออยู่หรอก อยู่ไปก็รกโลกโลกศาสนาขายขี้หน้าพระพุทธเจ้าที่ไม่สามารถช่วยพ่อได้ ให้หลวงปู่ตายซะช่องธรรมดา หลวงปู่ทนไม่ได้ นิสัยหลวงปู่เป็นนิสัยอย่างนี้ เพราะนิสัยคนดีเป็นแบบนี้นะ หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่มีว่าคำว่าขาดตกบกพร่องใดๆนะ หลวงปู่อยู่ป่าสิบปีนะอยู่รูปเดียวด้วย ไม่เคยได้ไปสร้างวัดวาอารามแม้นจำพรรษากับครูบาอาจารย์ก็มีไม่กี่ปี ส่วนมากจะอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียว จำพรรษาปั๊บก็กระกราบลาหมู่คณะเข้าป่าแล้ว ให้บาตรพายกุดไปแล้วค่ำไหนก็นอนนั่น คิดจะอยู่อย่างนี้จนตายจนตายเพราะบวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์นะคณะสงฆ์สาวกพากันทำมาแบบนี้ พระในสมัยพุทธกาลนี่ประพฤติปฏิบัติแบบนี้ ไม่เห็นว่าพระในสมัยพุทธกาลนั้น นอกธรรมนอกวินัยเลยนี่